เกิดปัญหา ช่วยดึงช่วยดึง วางมันลงไปวางมันลงไปอดีตก็ช่างมันอนาคตก็ช่างมันมีสติอยู่กับปัจจุบันเรามาสนุกด้วยกันความทุกข์วางมันลงไปวันนี้พบกับตะพูตะพูจะพามาผ่าทุเรียนสูตรตะพู นะครับถ้าทุเรียนสุกเราก็ใช้ไม้พันนี้ครับไม้ปลายแหลมปุ๊บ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 แหลมๆอย่างนี้แล้วก็ผ่าลงไปเลยแต่ถ้าทุเรียนหามเราต้องมีตัวช่วยนี่ช่างภาพส่วนตัวของตะพูคนที่คอยถ่ายภาพให้ตะพูถ่ายคลิปให้ตะพูตลอดนี่คือช่างภาพส่วนตัววันนี้ต้องใช้ช่างภาพมาช่วยจับนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เราจะผ่าแล้วครับมาแล้วมาดูมาดูมาดูเราก็ลองผ่านะครับด้วยไม้ตัวนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาเยอะว่า ตะพูขายไหมแต่ตะพูไม่ทำขายแต่ตอนนี้ตะพูจะทำขายแล้วชุดนี้350พร้อมส่ง ผ่าทุเรียนแต่เราลองผ่าทุเรียนดูก่อนว่าเราจะผ่าได้ไหม แบบไม่ต้องใช้ค้อน นี่คือทุเรียนห่ามไม่ได้มันแข็งเกินไปเราก็ใช้จับนี้ไปเลย เกิดปัญหา ช่วยดึงช่วยดึง ทุเรียนมันห่าม นี่ แบบนี้ ดู นี่นะครับ แล้วเราก็ทำท่านี้ นี่เราจะพาเวลาจะพาครึ่งนะใช้ไม้จิกท่านี้ ไม่ต้องใช้มีด นี่ ใช้ไม้จิกลงไปดันปลายไม้ลงไปนี่เห็นปะมันจะแหกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยแต่มันก็ถ้าทุเรียนห่ามมันก็จะพันนี้เราก็กดพันนี้ จมแต่เนื้อมันแน่นเห็นไหม อันนี้เรารีบไปหน่อยเนี่ยทุเรียนนี่น่าจะตกมา ก็เนื้อประมาณนี้นี่เนื้อสุดยอดอ่ะ ช่างภาพผมให้ช่างภาพผมกินเลยรสชาติเป็นไงบอกหน่อยบอกหน่อยช่างภาพเป็นไงก็ไปจิกลงไปจิกท่านี้ ใช้นี่ มันนี่มันน่าจะตกมา อ๋อทุเรียนมันตกมาครับผม เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ก็ มันใช้ได้เฉพาะ นั่นก็อย่าลอกเลียนแบบแต่ถ้าเกิดใครอยากใช้อยู่ในมีคนในเมืองอยากใช้เยอะก็มาเลยครับ ติดต่อ ตะพูได้เลยนี่ชุดนี้ผ่าทุเรียนกินแบบ <laughs> ง่ายๆ แต่หรือว่าจะใช้มีดก็ได้นะแต่สำหรับตะพูแบบนี้ตะพูโอเค เป็นฟาร์ม เขาเรียกเป็นฟาร์มสุขส่วนตัวแต่ถ้าเกิดใครจะใช้มีดก็ไม่เป็นไรก็คลิปนี้ก็มานี้พามาผ่าทุเรียนสูตรตะพูง่ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตะพูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย